ทางไหนก็ได้ไปวิ่ง ชี้รถแป๊บ เขาลงแล้วไม่ใช่เหรอ
ฟังในคอนเสิร์ตของผมมาแล้ว เป็นเพลงที่ผมกับไบร์ทร้องด้วยกันเหมือนกันครับผม
ครับผมเป็นเพลงที่พูดถึง ผู้ชายที่ไม่เอาไหนคนหนึ่งที่รักเธอคนเดียว
นี่ ครับผมสำหรับเพลงต่อไป เพียงเธอนะครับ
Baby baby ถ้าเราเข้ากันได้ก็คงดีแต่ว่าเธอ You know that I
ทำใจก็พอได้แต่จำใจไม่ให้รักไปอันนี้ทำไม่ได้นะฮะ
เขามาทุกดอกนะฮะ
โอเค ครับแล้วครับมี moment ไหนอยากจะแชร์บ้างครับปีนี้
moment ไหนนะครับ เอาเป็น moment ทุกๆครั้งที่ได้เจอพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนแล้วกัน
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ ดีใจดีใจจริงๆ เพราะว่า
นะโอเคเดี๋ยว standby ไว้ก่อนนะครับมาต่อกันที่กราฟครับผม
โอเค
เหมือนเดิมกติกาเหมือนเดิม2หมายเลขที่กราฟชอบครับ
สองหมายเลขนะครับ
2หลักหมายเลข2หลัก
งั้น ตอนแรกว่าจะเอาเลขนั้นแหละ
อ่าฮะ
แต่ว่าตะกี้ไบรท์เลือกเป็นวันเกิดแล้ว
เปลี่ยนเลย
งั้นผมขอเลือกเป็น04ครับผม
04 04ก็วันคล้ายวันเกิดคุณไม่ใช่หรอ
ใช่ครับ
เหมือนกันเลยใช่ไหมฮะโอเค04ครับมาเลยครับ3ท่านครับลงท้ายด้วย04มาเลยเชิญครับ
เร็วครับ เร็วครับ อย่ามัวแต่กรีดครับผม
เชิญครับฝั่งนี้ คือลงเขาลงท้าย0ให้ไหมให้ไหม ให้คุณลองให้คุณลองให้คุณโอเค ดูก่อนดูก่อนนะเช็คก่อนเช็คก่อน ใช่ไหม <laughs> รักเขารัก แหมแล้ว
กับก็ไม่รู้เลขแม่ครับ
<laughs> นี่ เดี๋ยวนี้เขาเป็นแรปเปอร์แล้วนะฮะนี่เดี๋ยวเขาแต่งรามให้คุณแม่เลย โอเค น้องกราฟ3ท่านนะครับนี่ฮะยินดีด้วยนะครับ ได้รับหัวใจของไบรท์แล้วก็กราฟนะครับ มองกล้องตรงนี้ก่อนถ่ายเซลฟี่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 ก่อน ไบรท์เนี่ยนะไบรท์เนี่ยนะ โอเค มา เอาล่ะนี่เรามีป้ายด้วย Merry Xmas นะครับ One two three Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
To you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
Happy birthday.
Happy birthday to you. Yeah! สุขสันต์วันเกิดนะครับทั้งไบรท์แล้วก็กราฟด้วยนะครับผมย้อนหลังน้องกราฟแล้วก็ล่วงหน้าน้องไบรท์นะครับเอ๊ ว้าว อธิษฐานเรียบร้อยนะครับอุ้ยถ่ายรูปกับเค้กหน่อยไหม ถ่ายหรือยังตะกี้ถ่ายหรือยังถ่าย Happy birthday to you Happy birthday to you To you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Yeah! สุขสันต์วันเกิดนะครับทั้งไบรท์แล้วก็กราฟด้วยนะครับผมย้อนหลังน้องกราฟแล้วก็ล่วงหน้าน้องไบรท์นะครับนี่ ว้าวเดี๋ยวมาหน่อยแล้ว นี่เห็นตอนสองคนโชว์แล้วฮะมีซาวเสียงไหนคนโสดอยู่ไหนฮะคนโสดอยู่ไหนครับ เดี๋ยวแล้ววันนี้คุณ
คนนั้นเห็นมากับแฟน
เป็นคนโสดที่จะมาฉลองคริสต์มาสแต่พี่เข้าใจนะว่าเหตุผลที่เขาโสดเพราะอะไรรู้ไหมฮะสาเหตุที่โสดเพราะคนโปรดคือไบรท์และกราฟฮะ
โอ้โห
เขาเลยยอมโสดครับแล้วก็มาฉลองกับคุณสองคนในวันนี้ อ่ะ กำลังจะผ่านปี 2024 อยากให้ไบรท์กับกราฟได้แชร์ moment นิดหนึ่งมีช่วงเวลาไหนในปีนี้ที่แบบรู้สึกประทับใจแล้วก็มีความสุขอยากจะแชร์กับแฟนคลับของคุณได้ทราบบ้างฮะ
โอ้ ถ้าไม่นับวันนี้ใช่ไหมครับ
อือหือ
โอ้วันนี้แต่วันนี้ดีมากเลยครับจริงๆ ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้เราออกมาเล่นก่อน แล้วเขาถามว่า moment ที่ดีของปีนี้คืออะไรผมว่าวันนี้คือหนึ่งในนั้นครับ
ว้าว
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ
แต่ปีนี้ถือเป็นปีที่ยอดเยี่ยมของไบรท์เลยนะ
ครับ
มีโอกาสได้แบบไปเจอกับซูเปอร์สตาร์ระดับโลก โหตอนนี้ไปแข่งบาสนี่ก็เชียร์อยู่เหมือนกันดูอยู่เหมือนกันแบบสุดยอดมากจริงๆได้เจอแบบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
legend ทั้งนั้น นะฮะ แข่งบาสก็ต้องทำคะแนนนะเนาะอยากได้ไบรท์เป็นแฟนต้องทำยังไงฮะ
น่าจะต้องทำใจไปก่อนครับตอนนี้
อะไรนะครับอะไรนะครับ อะไรนะครับยังไงนะ
น่าจะต้องทำใจไปก่อนครับพี่
ทำใจก็พอได้แต่ทำใจไม่ให้รักไปอันนี้ทำไม่ได้นะฮะ
เขามาทุกดอกนะฮะ
โอเคครับแล้วครับมี moment ไหนอยากจะแชร์
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มีเพลงที่เพิ่งปล่อยไปครับวันนี้ก็เล่นให้ฟังแล้วนะชื่อ Long Showers ครับสามารถไปฟังกันได้ที่ YouTube 88 Rising แล้วก็ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยครับแล้วก็เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวปลายปีเราจะมีคอนเสิร์ตด้วยกันที่ญี่ปุ่นครับผมโตเกียวก็หลายอย่างเลย
ใช่ครับ
ว้าว เขาบอกได้แล้วนะ มีเพลงมาฝากนะครับมีเพลงมาฝากด้วยนะครับปีหน้ารอติดตามได้เลยแล้วก็ยินดีด้วยนะฮะนี่ เรียกว่าเขาชิงนะนักแสดงชายยอดเยี่ยมนะฮะโบนะครับโบ
ขอบคุณ ครับ
The Forecast The Forecast
ขอบคุณทุกคนครับ
นะครับ สนุกมากสนุกมากเรื่องนี้
ครับยังไม่ดูไปดูได้นะฮะ Netflix ครับผม
ครับผม อ่ะครับนะครับฝากผลงานครับ
ครับผมก็เหมือนกันครับเดี๋ยวปลายปีก็จะมีไปเล่นที่เดียวกันเล่นด้วยกันนั่นแหละครับผมแล้วก็ปีหน้าก็อาจจะมีทั้งงานเพลงงานแสดงแล้วก็งานแฟชั่นงานต่างๆก็ฝากคนติดตามด้วยปีหน้ามีอะไรสนุกๆให้ติดตามกันอีกเยอะแน่นอนครับ
ว้าว รอติดตามกันได้เลยนะฮะสนุกสนานแล้วก็โอ้รับรองว่า ประทับใจอัดแน่นนะฮะตลอดปีอ่ะสุดท้ายแล้วกันครับวันนี้มาฉลองคริสต์มาสอยากให้ทั้งไบรท์แล้วก็กราฟครับอวยพรคริสต์มาสหรือรวมไปถึงปีใหม่ได้เลยให้กับแฟนๆทั้งชาวไบรท์แล้วคุณลูกบอลแล้วก็ทุกๆคนเลยครับ
ครับผมก็คืนนี้นะครับ Merry Christmas นะครับทุกคนแล้วก็ Happy New Year สำหรับปีหน้าด้วยนะครับขอให้สิ้นปีนี้เป็นสิ้นปีที่ทุกคนได้พักผ่อนได้มีความสุขใครจะเดินทางไปหาครอบครัวจะไปเที่ยวขอให้เดินทางกันอย่าง ปลอดภัยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆและขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีมากๆของทุกคนดีกว่าปีนี้ครับผม
เย้ ขอเสียงปรบมือด้วย และพ่อหนุ่มแรปเปอร์ของเราจะอวยพรด้วยการแรปนะฮะ
โยโย่ยากแล้วไม่ได้เตรียมมาด้วยสิพี่
โอเคเชิญนะน้องครับ
ก็ นั่นแหละครับผมก็ขอ Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year ทุกๆคนนะครับผมขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะครับผมขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเจอแต่อะไรดีๆนะครับผมอะไรแย่ๆก็ไม่ต้องเอาไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ปีหน้าทั้งผมแล้วก็ไปเลยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับขอบคุณมากครับ Merry Christmas ครับ
เย้
ครับผมอะไรไม่ดีทิ้งไปปีนี้นะครับแต่อย่าลืมเก็บพวกเราไปปีหน้าด้วย
ว้าว
นะฮะ
สรุปลืมเราไปด้วย
โอเคนะ
เขาไม่มีทาง
เขาบอกอะไรไม่ดีทิ้งไปทิ้งหมดเลย
หายกันหมดเลยทีนี้
ไม่มีทางไม่มีทางเขา ไปกับคุณสองคนแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยนะคะและนี่นะครับคืออีกหนึ่งความสุขของเราในวันนี้ครับไบร์ทวชิรวิชญ์และ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
กราฟธนาวุ
ขอบคุณครับ
ฒิ ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณน้องไบรท์นะครับขอบคุณน้องกราฟด้วยนะครับสุดยอดเก่งมากทั้งสองคนเลยส่งเสียงหน่อยแล้ว
ขอบคุณครับ
เย้
ขอบคุณครับ
ฝากใครรับผู้ชายคนนี้ไปดูแลด้วยนะฮะ
เฮ้ย ฝากบ้างได้ไหมฝากบ้างนะเอาไม่ได้แล้ว โอเค แต่ว่า ไหนๆพวกเราก็มา เล่นคอนเสิร์ตกันในงานวันคริสต์มาสใช่ไหมครับ พวกเราจะมาร้องเพลงคริสต์มาสก็ไม่ได้ใช่ไหมครับผม
มีใครเคยฟัง Last Christmas ไหมครับ
ช่วยกันร้องหน่อยนะครับ
ร้องได้ไหมครับ ได้เหรอ รู้เหรอว่าเพลงอะไร
อีกหนึ่งรอบได้ไหมครับผม ช่วยกันชู
เหมือนคนเมาเหมือนกัน
คริสต์มาสนะครับทุกคนกลับบ้านด้วยความปลอดภัยกันนะครับผม รอบสุดท้ายร้องช่วยกันนะครับ